สวัสดีค่ะทุกๆท่านที่ใจดีกดคลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้ วันนี้แม่ครัวมีเมนูผัดผักซุกินีใส่ไข่ราดข้าว เมนูอาหารจานเดียวมาแนะนำทุกๆท่านค่ะ ก่อนที่เราจะลงมือทำเราต้องเตรียมส่วนผสมต่างๆให้พร้อมก่อนค่ะ ส่วนผสมแรกที่ต้องเตรียมคือผักซุกินี สองร้อยห้าสิบ กรัม สอง ไข่ไก่ สอง ฟอง สาม น้ำมันสำหรับผัด สอง ช้อนโต๊ะ สี่ ซอสปรุงรส ครึ่งช้อนชาค่ะ ห้า ซอสน้ำมันหอย สอง ช้อนชา หก พริกไทยดำนิดหน่อย เจ็ด ผงปรุงรสเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แปด น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ เก้า กระเทียมสับ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ เมื่อเราเตรียมส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกให้ยกกระทะขึ้นตั้งไฟและใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นรอให้น้ำมันร้อน พอน้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมสับ ผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ใส่ไข่สองฟองค่ะ รอให้ไข่เซ็ตตัวเกือบสุก ในระหว่างที่รอให้ไข่เซ็ตตัวเกือบสุก ให้ใส่ซอสปรุงรสและผงปรุงรสอย่างละนิดอย่างละหน่อยตามลงไปค่ะ ใช้ตะหลิวตัดตัดไข่ให้เป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ผักซุกินีค่ะ ค่อยๆผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ใส่พริกไทยดำนิดหน่อย ใส่ผงปรุงรสอีกนิดหน่อย ใส่เนย ส่วนผสมนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อย ใส่ซอสน้ำมันหอย ใส่ซอสปรุงรส เมื่อปรุงรสเสร็จแล้วผัดส่วนผสมจนเข้ากันค่ะ ต่อมาเรามาตักข้าวสวยใส่จานและอุ่นให้ร้อนก่อนค่ะ ตักผัดผักซุกินีที่เราเพิ่งทำเสร็จ ราดข้าวและเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูผัดผักซุกินีใส่ไข่ราดข้าวสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไว้พบกับแม่ครัวใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ